สวัสดีครับผม ครับคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel อีกแล้วครับ ครับวันนี้ผมพามาชม รถไถเล็กอีกแล้วครับผม ครับยังไม่หนีจากรถไถเล็กเนาะ ราคาไม่ถึงแสนครับวันนี้ยังไงก็ราคาไม่ถึงแสนแน่นอนครับสองคันนี้เลย ครับ สองคันนี้ราคาไม่ถึงแสนมีอะไรบ้างเนาะ ต่างกันยังไงครับผมสองคันนี้เนาะ ดูเหมือนคันนี้จะแพงกว่าคันนี้นะครับแต่ไม่ใช่นะ คันนี้แพงกว่าคันนี้ครับ เอาครับมาเริ่มต้นจากคันนี้ก่อนเลยเนาะ ครับ เอามาดู RT140 ก่อนนะครับเนาะ RT140 ของเราก็จะเป็นเครื่อง ครับ คูโบต้า กับคูโบต้า RT140 ครับผม RT140 มีอะไรบ้างก็จะเป็นล้อหน้าครับ RT140 นี่เป็นรถเพลาเดียวนะครับเป็นรถเพลาเดียวคือรถเพลาเดียวตัวนี้ ขับเคลื่อนแค่2ล้อ2ล้อหลัง ครับ2ล้อหลังราคาไม่ถึงแสนแน่นอนครับคันนี้ ราคาไม่ถึงแสน ครับ แล้วราคาคนเมืองหนาวก็จะไปลงให้ใต้เม้นเหมือนเดิม แล้วตัวนี้จะประกาศราคาเลยรถแค่2คันเอง RT140 คันนี้นะครับผม ราคา 95,000 ครับ 95,000 ครับ 95,000 เป็นยังไง ครับ โอ้สุดยอดเลยท่านผู้ชมครับ ไถนาได้ครับมีผานให้ด้วย ไถนาได้มีผานให้ด้วยครับ นี่ครับผานหลังมาแล้ว เป็นผาน3ครับว้าว ว้าวเลยครับ ตัวนี้ไถนาได้ เอาไว้สำหรับลงนาเลยครับเนี่ยตัวนี้ ราคาแค่ 95,000 ครับผมโอ้ แจ๋วเลยครับ สุดยอดเลย ครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับสอบถามป๋าก่อนป๋าครับ เป็นอินไว้นี่เป็น มีทะเบียนนี่ยังไงครับตัวนี้ คันขวามีซ้ายมีอินไว้เป็นอินไว้เนาะ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ เก่าแต่ก็เป็นใบซื้อขายเหมือนเดิม ครับผม คันขวามือก็มีทะเบียนอะไรเรียบร้อย เป็นเล่มนะป๋าเนาะคันนี้เนาะคันแรกเนาะ ครับ โอเคครับ นี่เลย คันแรกนี่ครับ 95,000 ครับนี่ มาดู ตัวนี้ก่อนครับนี่ ดูชุดเฟืองท้ายก็มีเนาะครับ เดี๋ยวดูก่อนแสงมันแรงเกินไป ครับ ชุดเฟืองท้ายก็จะเป็น นี่ครับมีตัว ไอเขาเรียกอะไรนะเฟืองที่เราจะไปปั่น ครับ PTO เนาะครับเนาะ PTO ปั่น เพิ่มเครื่อง ที่เราจะใช้เช่นเฟืองข้างหลังอีกก็มีมาให้ด้วย ครับ แล้วก็ชุดเฟืองท้ายโอ้ทำดีๆ ตัวยกผานยกเผินก็มีครับ อย่างดีเลย ตัวนี้นะครับเนาะ แจ๋วเลยครับ มาดูเลยนะครับผม แล้วก็ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ โทรเข้ามาเลยลูกค้าใครสนใจเนาะ คันนี้ครับ ราคาไม่ถึงแสนครับ โอ้ เป็นรถไถเล็กอะเนาะ รถไถเล็ก แจ๋วอยู่ครับ ใช้งานแจ๋วอยู่ คันนี้ บอกว่าแจ๋วอยู่ สภาพก็ยังแจ๋วอยู่ ครับจะเป็นสายพานครับเนี่ย ปั๊มน้ำไอไฮดรอลิกเขาอะ ไม่ใช่ปั่นไฟครับพูดผิดเนี่ยปั๊มไฮดรอลิก ตัวปั่นไฮดรอลิก พวงมาลัยก็เป็น power ครับตัวนี้ power ว้าวครับมีตัว ล็อก ครับนี่ ตัวล็อกล้อเวลาติดโคลนติดตมก็อย่างที่เคยพูดครับล็อกสองล้อ โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นไดสตาร์ทนะครับมีไดสตาร์ทด้วยตัวนี้ นี่ครับ มีไดสตาร์ทเขาครับ มีไดสตาร์ทด้วย RT 140ครับ RT 140โอ้แจ๋วเลยครับ ครับ ตัวนี้ก็ตัวยกผ่าน ผ่านหลังหรือผ่านหน้า ตัวยกผ่าน เกียร์ครับ เกียร์ก็ปรับอยู่ตรงนี้ ปรับเกียร์อยู่ที่เดียวแล้วก็ตรงเป็นเดินหน้าไอ้ high low low high ตัวนี้ ช้าไวนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีเร่งเครื่องตัวนี้ เป็นคันเร่งมือ เร่งมือคันเร่งตีนก็มีครับ โอ้ แจ๋วเลยครับท่านผู้ชม ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเอาไปใช้งาน รถไถเล็กยางยังดีๆอยู่นะครับผม ยาง ST 357ยางดีๆอยู่ ครับขอบ16โอ้ ยางยังกิ๊กๆเลยครับดอกยางยังไม่หลุดเลย <laughs> ครับยางยังดีๆอยู่ เป็นผาน3ครับ ดอกยางหน้าก็ยังดีๆครับ ครับชุดส่งการส่งอะไรก็ยังดีๆครับบูทเนี่ยเห็นไหม ยังดีๆอยู่เลย ยังดีๆอยู่เลย ครับ ข้างล่างไม่เยิ้มครับ เห็นไหม ว้าว จบแล้วครับคันแรกครับ95ครับผม95เนาะ 95,300 RT140 ครับโอ้ แจ๋วเลยครับผมท่านผู้ชม เอามาดูคันที่2ครับคันที่2เรามีอะไรมาบ้างครับ คันที่2ก็ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ราคายังไม่สู้คันนี้ครับยังไม่สู้คันแรก เป็น L2201 ครับ น่าจะเป็น22แรงม้าหรือเปล่าครับ ครับแรงม้าเนาะ22แรงหรือเปล่าตัวนี้ ไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็น L22 น่าจะ22แรง2201เนาะครับ2201นี่ มีอะไรมาบ้างนะครับเนาะ มีผานเกียรหน้าครับผานด้านหน้าตัวนี้นี่ ครับ มีผานด้านหน้ามาให้ด้วยโอ้ย ผานด้านหน้านี่เป็นยกอยู่สองฝั่งนะครับไม่ใช่ตัวไฮดรอลิกตัวเดียวนะ ไฮดรอลิกสองฝั่งเลย เจ๋วเลยครับ ไปดันดินครับ คันนี้ โอ้ นี่ครับ สภาพความใช้งานครับสภาพความใช้งาน ชุดล้อหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้สองเพลาไหมเดี๋ยวดูก่อน ก็เป็น เพลาเดียวเหมือนกันครับตัวนี้เป็นรถเพลาเดียว ครับเป็นรถเพลาเดียว ตัววัดน้ำมันเครื่อง นี่ครับ มีตัววัดน้ำมันเครื่องอะไรด้วย แจ๋วเลยครับตัวปั่นไฟ โอ้ เยอะเลยครับ ชุดหลังนะครับมาดูชุดหลัง ผานนี้เป็นเหมือนผานพวนเลยครับ1 2 3 4 5 5ใบ ผาน5เลย แต่รถไถเล็กมันจะเป็นเหมือนผานธรรมดาเราไม่ใช่ผานพวนมันไถ5ผานเลย ครับลากได้5ผานเลย ทั้งพวนทั้งไถด้วยกันไปเลย ครับ ได้ครับได้เลยตัวนี้ มาดูชุดเฟืองครับ ครับนั่นไง ชุดท้ายก็ตามสภาพครับก็ดีๆอยู่ ได้อยู่ครับ แบบนี้เลยครับ นี่ครับตัวปรับไฮดรอลิกข้างหน้าครับ ปรับเกียร์ แล้วก็จะมีตัวปรับผานนี่ครับนี่ครับตัวปรับผาน ช้าไว เกียร์ low high อยู่ตรงนี้ครับ low high ปรับอยู่ตรงนี้เลย ครับแล้วก็เข้าเกียร์เหมือนฟอร์ดธรรมดาทั่วไปเราคูโบต้าธรรมดาทั่วไปเราเนี่ยไล่เล่นเกียร์อยู่ตรงนี้ ครับ low high ตัวนี้แล้วก็มีเดินหน้าถอยหลังตัวนี้ <laughs> แจ๋วครับผม ครับชุดคอนโซล โอ้ ชุดคอนโซล คลาสสิกเล็กครับเดิมๆเลยครับมากับเขาเลย แบบนี้เลย พวงมาลัย power ไหม พวงมาลัยก็ น่าจะเป็น power อยู่นะครับเอ้ย power ครับ power นะ แล้วจะวิ่งแล้วครับ power อยู่ โอ้แจ๋วครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับผม L2201 ครับตัวนี้อยู่ที่ราคา 80,000 บาท เป็นไงครับ 80,000 บาทครับผม ว้าว แจ๋วเลยครับผมท่านผู้ชม 80,000 บาทนะ โอ้ ไฟตากลมครับตัวนี้ เป็นทรงคลาสสิกจริงๆครับทรงคลาสสิก <laughs> ดูคลาสสิกมากเลย โอ้ย อยู่ตรงข้างหน้าเขาติดเป็นบริษัท วังทองแท็กเตอร์นะครับ 2003 จำกัดครับ วังทองแท็กเตอร์นะเขาติดอยู่ไหนนี่ครับ ตาที่เขา มาจากนู่นเลย ถนนพิษณุโลกเลยครับหล่มสัก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกมัน นี่เลยครับ สังกัดเขาครับมาจากนู่นเลย มาจากเหนือเลย โอ้ นะครับท่านผู้ชมก็ ลูกค้าท่านใดสนใจจะใช้รถแบบนี้ สนใจจะใช้รถแบบนี้ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตัวอะไร ครับไม่แน่ใจเลย ตัวยก ไม่แน่ใจครับเพราะมีสองฝั่ง หรือว่าตัวอ๋อตัว PTO แน่เลยครับนี่ PTO ครับ PTO ไอ้ปั่น PTO ตัวสั่งระบบ PTO แน่นอนตัวนี้ครับ เพราะว่าตัวยกหางอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ตัวยกหาง โอ้ แจ๋วเลยครับ สภาพก็ตามสภาพนะครับแต่ราคาก็ย่อมเยาครับราคานี่แค่80ครับตัวนี้ คือ 80,000 บาท เป็นเหมือนผานพวงไปเลย ครับ ถ้าเราอยากได้ผาน3ก็หาแบบนี้มาใส่เนาะเหมือนในคันนี้ ถ้าจะใช้ผาน3ตัวนี้น่าจะเลี่ยนงานนางานดิน แบบตีแตกไปเลย ได้เลย แล้วก็เจียดหน้าได้ด้วยซอยเล็กๆเข้าได้เลยตัวนี้ แจ๋วเลยครับ อยากได้สีใหม่อะไรแล้วก็ไป ไอ้นี่หน่อย ครับไป service ตัวเองหน่อย แต่คือสภาพนี้ก็พร้อมขายแบบนี้เลย ราคาแบบนี้เลยนะครับผม ก็เป็นใบซื้อขายเหมือนเดิมครับคันนี้ ครับเป็นใบซื้อขายเหมือนเดิม แจ๋วเลย แต่ตัวนี้จะมีใบเล่มขาย ครับ แต่ตัวนี้ไม่มีใบเล่มขาย น่าจะเป็นใบซื้อขาย เพราะรถเก่าแล้ว เป็นรถตัวเก่า โอ้ แจ๋วครับ ผมรีวิวให้ดูอีกรอบนึงครับผม ครับ นี่ครับ ใครชอบ RT 140 ก็สนใจก็ทักมานะครับผม แต่ 140 นี่ยังดีๆเลยครับ แจ๋วเลย แต่มันจะคันเล็กกว่าคัน ครับ 2201 นั่นเอง คันเล็กกว่า ไม่มีผานด้านหน้า ไถได้อย่างเดียว ครับ เหมาะสำหรับงาน ไถบนเขาสูงๆชันๆที่เขาไปทำข้าวโพดอะไรนะครับ นี่เลยตัวนี้เลย วิ่งขึ้นเขาชันๆวิ่งลงเขาชันๆตัวนี้เลย ครับ ที่เห็นเขาใช้ทางเหนือ ราคา 95 คันที่2 L2201 ราคา 80 ครับผม ราคา 80 ครับ โอ้โห โหลดลงมาเยอะเลย สุดยอดเลยครับ โอเคนะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจ ก็ ทักเข้ามาเลยครับ มีเบอร์โทรให้ ครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดทีนึงใต้เม้นต์นะครับ ใต้เม้นต์คลิปนะครับ ไม่ใช่ใต้เม้นต์คอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดทีนึงใต้เม้นต์ครับ ครับผม ใต้ตรงคำอธิบายคลิปครับผม YouTube อ่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel สวัสดีครับ